ครับก็ต้องนำบัตรสวัสดิการที่ได้รับวันนี้เนี่ยไปเปลี่ยนเป็นสายรัดข้อมือก่อนนะครับไปเปลี่ยนที่บริเวณเครื่องเล่น Small World ได้เลยนะครับ ชำระค่าธรรมเนียมที่บริเวณตู้คูปองตรงนั้นได้เลย นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะพบกับการแสดงชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่งนะครับจบจากการแสดงชุดนี้แล้วนะครับน้องๆจากศูนย์เยาวชนตำบลบางรักใหญ่บ้านประคองสุขเตรียมตัวได้เลยนะครับ ผมตั้งท่านี้เอาจริงมากเลยนะชุดนี้ มาในชื่อชุด อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดครับ
ไม่ต้องมีดนตรีไทยตีกันละมังตามชาดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นน่ะเพื่อนฉันใช่ใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่มันไม่ใช่เรา เสียงแห่แตรวง มองกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวเขาถือขันหมากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีไทยตีกันละมาร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้า รักมันหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่น้ำใจออกมา เสียงแห่แตรวงมองกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวก็ถือขันหมากมา เสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่น้ำไหล ออกตา
จบแล้วสวยงามมากค้างไว้สักครู่หนึ่งลูกให้ผู้ปกครองถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวนะลูกนะ โอเคเรียบร้อยลงด้านขวามือเลยครับขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ วันนี้สังเกตนะครับว่าก่อนลงจากเวทีนี้ทุกคนรักษามารยาทไทยไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับมีทั้งการ